สวัสดีครับทุกท่านผมพัฒนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับขั้นตอนการสมัครนะครับ โปรแกรม Get Response นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมอัจฉริยะนะครับหรือเรียกว่าเครื่องจักรทำเงินอัตโนมัติก็ได้นะครับซึ่งจะ ช่วยเราทำหน้าที่เหมือนเสมือนเป็นเลขาเรานะครับในการติดตาม ดูแลผู้มุ่งหวังนะครับแบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมงครับนะครับซึ่งเป็นหัวใจที่สำคัญมากๆในการทำธุรกิจนะครับ ให้เราเข้ามาที่แบนเนอร์นะครับ Get Response นะครับสังเกตคำว่า Get Start Now เราก็กดคลิกไปที่ Get Start Now เลยครับ เมื่อเราคลิก Get Start Now นะครับ โปรแกรมก็จะนำเรามาสู่ หน้านี้นะครับซึ่งจะมีสีส้มและสีฟ้านะครับให้เราคลิกเลือกที่ Buy Now ปุ่มสีส้มนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนนะครับในการ สมัครแบบง่ายๆ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเลือกแพ็กเกจครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือข้อมูล บัญชีของเรา และขั้นตอนที่ 3 นะครับก็คือ รายละเอียดเกี่ยวกับที่อยู่แล้วก็ การจ่ายการชำระเงินของเรานั่นเองนะครับ เรามาดูขั้นตอนที่ 1 กันก็คือให้เลือกแพ็กเกจผมแนะนำนะครับให้เลือก up to 250 นะครับ up to 250 หมายความว่าอะไร หมายความว่าปริมาณอีเมลต่อเดือนนะครับ หรือปริมาณการ subscriber นั่นเอง ก็คือไม่เกิน 250 ต่อเดือนนะครับทำไมแนะนำ แพ็กเกจนี้ครับ เพราะ Get Response นะครับ มีระบบอัตโนมัติอยู่แล้วครับ เมื่อเรามีการ subscriber นะครับมากกว่า 250 เนี่ย Get Response เนี่ยจะปรับแพ็กเกจให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เราเลื่อนลงมานะครับ เราจะสังเกตเห็นคำว่า save 18% with annual discount นะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับท่านที่ ตัดสินใจสร้างธุรกิจอย่างจริงจังนะครับ ผมเชื่อว่า ท่านต้องการสร้างธุรกิจ เราคงไม่ได้ทำกันเดือน 2 เดือนแน่ๆ เราสร้างกันในระยะยาวนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับการสมัครใช้โปรแกรมนะครับ จะมีส่วนลดให้กับเราถ้าเราสมัครเป็นรายปีนะครับ จะได้ส่วนลดถึง 18% หรือลดไป 21.49 เหรียญนะครับ ทำให้การสมัครเป็นรายปีเนี่ยอยู่ที่ 97.91 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 3,000 บาท เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถือว่าไม่แพงเลย ถ้าเทียบกับ มูลค่าของเครื่องจักรทำเงินอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะ ทำงานเสมือนเป็นเลขาของท่านช่วยท่านดูแลธุรกิจ ทำให้การสร้างธุรกิจของท่านง่ายดายขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความพร้อมนะครับ ถ้าเราติ๊กออก นะครับ ก็จะเป็นอัตราค่าบริการรายเดือนนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับผมเลือกรายปีนะครับ เพราะมันคุ้มกว่า อีเมลครับ ให้ท่านใส่อีเมลนะครับ ที่ท่านใช้เชื่อมกับ บัญชีลงไปนะครับ ถ้าขึ้นสีแดงนะครับ หมายความว่าบัญชีชื่อนี้นะครับ มีคนใช้แล้วนะครับ ท่านก็เปลี่ยน ชื่อของท่านนะครับ ขออภัยนะครับ ขออภัย ช่องบนก็คือให้ท่านใส่ บัญชี Gmail ลงไปนะครับ บัญชีของท่านนั่นเองที่เป็นอีเมล หลังจากนั้นมาตั้ง username ครับ แล้วลองเช็คดูว่า username เนี่ยมีคนใช้แล้วหรือยังนะครับ ถ้ามีคนใช้แล้วจะขึ้นมาเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้ามีเครื่องหมายถูกนะครับ หมายความว่าบัญชีนี้สามารถใช้ได้ ท่านกรอก password ลงไปครับ ท่านตั้งรหัสผ่านของท่านเองนะครับ ขั้นต่ำ8ตัวนะครับ Confirm password ครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ใส่รหัสลงไปอีกครั้งหนึ่ง First name ครับ ชื่อของท่านครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Last name ครับ นามสกุลครับ Phone name ครับ หมายเลขโทรศัพท์ครับ ให้ขึ้นด้วยบวก 66 นะครับ แทนเลข0นะครับ แล้วก็เช่น 086 เนี่ย ก็เป็นบวก 6686 ครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่ หมายเลขโทรศัพท์ของผมลงไปนะครับ ท่านก็ใส่หมายเลขของท่านนะครับ Company name ตรงนี้เราข้ามนะครับ ที่อยู่ครับ address นะครับ เราก็ใส่ ที่อยู่ เลขที่บ้านของเราลงไปนะครับ ใส่ชื่อหมู่บ้านนะครับของเราลงไปนะครับ ใส่ถนนลงไปนะครับ เมืองครับ กรุงเทพนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ state นะครับ เราไม่มีนะครับในประเทศไทยนะครับ เราข้ามนะครับ zip code นะครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ Credit card number นะครับ เราใส่เลขหลัง credit card เรา 16 ตัวนะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็ Security Code นะครับ เลข Verify อีก 3 ตัวนะครับ ท่านก็ใส่ลงไปนะครับ สำหรับท่านนะครับที่ไม่มีบัตรเครดิตนะครับ ท่านอาจจะสามารถใช้ บัญชี K Cyber Banking ของธนาคารกสิกรไทยนะครับ ด้วยการสมัคร เปิดบัญชีกับธนาคารกสิกรไทยนะครับ แล้วขอเปิด การใช้ K Cyber Banking นะครับ และให้ท่านเข้าไปนะครับในส่วนของ เว็บ Shopping Cart นะครับ ซึ่ง ท่านจะสามารถเอารหัสตรงนั้นแหละครับนำมาใส่ เพื่อชำระเงินกับทาง Get Response ได้นะครับ ใส่วันหมดอายุนะครับ แล้วก็ปีนะครับ หลังจากนั้นครับท่านกดคลิกที่ Create Account นะครับ เป็นการ สร้างบัญชี ขึ้นมานะครับ และท่านกลับไปที่อีเมลของท่านนะครับ ในการกดเพื่อยืนยันนะครับ Confirm ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ บัญชีของท่านเนี่ยก็จะถูกเปิดขึ้นมา อย่างสมบูรณ์นะครับ ซึ่ง เราจะมาเรียนรู้กันนะครับในต่อไปนะครับ ก็จบไฟล์วิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามชมข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในไฟล์วิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ